ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ โดยใช้พลังแห่งสีสัน เพื่อพิชิต เอ็น ที ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ภายใต้กระบวนการ Pantene Model ผู้เสนอผลงาน นางจรรยาพร เสาร์คำ ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านน้ำหมัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต สอง การแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เป็นทักษะสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การประยุกต์ใช้ความรู้ และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียน โดยเฉพาะในช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งเป็นระดับชั้นที่วางรากฐานสำคัญด้านทักษะทางคณิตศาสตร์ ทั้งยังเป็นระดับชั้นที่ต้องเข้ารับการประเมินระดับชาติ เอ็น ที เพื่อวัดสมรรถนะผู้เรียนในด้านความสามารถพื้นฐานของหลักสูตร ดังนั้น การพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ผลงานนี้มุ่งเน้นการสร้างนวัตกรรมทางการเรียนรู้ ผ่านแนวคิด พลังแห่งสีสัน โดยใช้สีเป็นเครื่องมือสื่อความหมาย ช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัสด้านการมองเห็น เพิ่มแรงจูงใจ และเสริมสร้างความเข้าใจในเนื้อหาเชิงนามธรรมให้เป็นรูปธรรม จับต้องได้ เข้าใจง่าย ซึ่งเหมาะสมกับพัฒนาการของผู้เรียนในช่วงวัยดังกล่าว การจัดการเรียนรู้ภายใต้กระบวนการ Pantene Model ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง สะท้อนความคิด และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น ซึ่งนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างมั่นคง
ดังนั้น ผลงานนวัตกรรมนี้จึงมีความสำคัญในฐานะตัวอย่างของแนวปฏิบัติ ที่สามารถเสริมสร้างทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังสามารถเป็นแนวทางในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อมุ่งสู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน ให้มีความพร้อมในการประเมินระดับชาติ และการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป อย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ โดยเฉพาะในด้านการแก้โจทย์ปัญหา ผ่านการใช้พลังแห่งสีสันเป็นสื่อการเรียนรู้
สาม เพื่อจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการเชิงรุก Active Learning ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิด วิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติ และสะท้อนผลด้วยตนเอง สี่ เพื่อประยุกต์ใช้กระบวนการ Pantene Model ในการวางแผน จัดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ห้า เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ เป้าหมาย หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม อย่างน้อยร้อยละ แปดสิบ สามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ได้อย่างถูกต้องตามเกณฑ์ที่กำหนด โรงเรียนบ้านน้ำหมัน มีผลคะแนนทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นจากเดิม ร้อยละ ห้า เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และสื่อสารทางคณิตศาสตร์ได้อย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ มีความมั่นใจและมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น ครูสามารถประยุกต์ใช้กระบวนการ Pantene Model และ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบผลงานนวัตกรรม Pantene Model มีดังนี้ หนึ่ง Planning P สอง Analysis A สาม Need Identification N สี่ Try out T ห้า Evaluation E หก New Design N และ เจ็ด Extension E ผลการดำเนินการ สี่จุดหนึ่ง ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบได้ถูกต้องมากขึ้น โดยเฉลี่ยผลคะแนนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากระดับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่มีผลสัมฤทธิ์ต่ำ สามารถพัฒนาความเข้าใจในการแก้โจทย์ปัญหาได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน สี่จุดสอง ผลการทดสอบ เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์ Mathematics สี่จุดสาม ด้านพฤติกรรมการเรียนรู้ สี่จุดสี่ ด้านทักษะการคิดและการแก้ปัญหา สี่จุดห้า ด้านสื่อและนวัตกรรม สี่จุดหก ด้านการขยายผลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน ปัจจัยความสำเร็จมี สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านผู้บริหาร สอง ด้านครูผู้สอน สาม ด้านนักเรียน สี่ ด้านภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง
บทเรียนที่ได้รับจากการดำเนินงานพัฒนาทักษะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวก การลบ โดยใช้พลังแห่งสีสัน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ภายใต้กระบวนการ Pantene Model ทำให้ได้รับบทเรียนที่ทรงคุณค่า เพื่อการพัฒนาและต่อยอดต่อไป
มีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ